ค่ะเพื่อนๆตอนนี้น้ำมันก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เรามาทอดกันเลย พอขนมเริ่มพองนะคะ ให้เพื่อนๆเบาไฟลงนิดนึงนะคะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขนมจะเหลือง สังเกตได้ว่ากระทะนี้ขนมไม่แตกเลยนะคะ อย่างที่ Phongneng บอกเพื่อนๆไว้นะคะ ในขั้นตอนการขลิบแป้ง ถ้าเราขลิบแป้ง บางมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ขนมเวลาทอดนะคะ มันก็จะแตก คือสมมติว่าถ้าขนมแตกปุ๊บอะคะ มันก็จะไม่สวย ก็จะทำให้แบบไส้แตกเต็มกระทะอย่างเงี้ยค่ะ ขนมก็จะติดกัน ตอนนี้ขนมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ แต่ก็ ยังนะคะ ต้องรอให้ออกสีเข้มๆกว่านี้นิดนึง ที่ Phongneng ทอดอยู่นะคะ เป็นไส้ถั่วนะคะ ค่ะเพื่อนๆสังเกตได้ว่าขนมเริ่ม ออกเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเร่งไฟนะคะ เราจะเร่งไฟแรง ไฟแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะ คือเคล็ดลับนะคะก็คือ ไฟแรงช่วงตอนแรกที่เราเอาขนมลงไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อขนมเริ่มพองเสร็จตัวนะคะ เราก็จะเบาไฟลงให้อยู่ที่ ระดับปานกลาง แล้วพอขนมเริ่มมีสีเหลืองนะคะ ก่อนที่เราจะยกขึ้นนะคะ เราก็จะ เร่งไฟ ให้แรงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขนมอมน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กน้อย ที่ Phongneng อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจในการทำขนมอะค่ะเดี๋ยว Phongneng จะเร่งไฟนะคะ แล้วก็จะต้องคนเร็วๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ขนมจะออกเป็นสีเหลืองออกทองๆใช่ไหมคะ ขนมเราก็จะสวยนะคะ แล้วเราก็จะเสด็จน้ำมันไปก่อน เสร็จเรียบร้อยไม่ยากเลยค่ะ การทอดขนมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Phongneng ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจทำขนมปั้นขลิบนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย